สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมา
วันนี้เราจะ
มาลอยกระทงกันนะคะที่
ที่นี่
ที่
เรือนช้าง
เรือนช้าง
โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกัน
นะคะ
ริมน้ำข้างในจะเป็นที่นั่งริมน้ำเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันวันนี้เราจะลอยกระทงกันที่นี่
ไม่ได้จองตัวไว้ไหมคะ
จองค่ะณัฐนันท์ค่ะเดี๋ยวรอก่อนจำหน่ายต้องซื้อไว้เลยเดี๋ยวหมด
โต๊ะจองสำหรับลูกค้าจอง
อ๋อโต๊ะเราได้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะแต่อันเนี้ยใบละร้อย
อ๋อแล้วอันนี้เอาไปได้เลยหรือว่าเดี๋ยวค่อยเอา
กันก็ได้
อ่าได้
แล้วเราจะถ่ายขอถ่ายรูปด้วยนะคะ
อ๋อ
มีเพลงไหม
อันนี้เราจองโต๊ะไว้เราจะได้หนึ่งใบกระทง
หนึ่งกระทงหนึ่ง
ไปอ้วน
ไม่ใช่หนึ่งใบ
อ้วน
เชิญครับ
ค่ะวันนี้มีน้ำอยู่เนาะน้ำขึ้นอยู่เนาะ
แต่ก็กลัวรถจะ
สิเออตอนแรกจองไว้สี่แหละแต่มาแค่สามที่สั่งไว้บ้างแล้วเนาะโอ้ยลืมฉีดโต๊ะเขาคงเช็ดแล้วล่ะน่าดูน้องน่ารักไหมเอ๊ะถ่ายนะดูมีหนูน้อยนพมาศด้วยน่ารักจังเลยสั่งไปแล้วมีสั่งไปแล้วแหละแต่ว่าเหลือน้ำยังไม่ได้สั่งน้ำ
น้ำอะไรอะน้ำผลไม้
ไม่เอาอ่ะตอนเรากินข้าวแล้วกินน้ำเปล่าก่อนเปล่า
ไปดู
อืมระวังโทรศัพท์นะจานเล็กค่ะ
แล้วก็โค้กสองน้ำแข็งถังเล็กแล้วน้ำแล้วก็เป็นมะม่วงสับปะรดปั่นนะคะ
อันนี้วันนี้ของหวานมีข้าวเหนียวมะม่วงป่ะอ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยสั่งพี่ดูไว้ก่อนอ่ะเริ่มอันนี้
ลงไปได้ไหม สวัสดีค่ะทุกเออ
เรามาถึงแล้วเมนูแรกของเรา
เมี่ยงคำ
เมี่ยงคำมาก่อน
อุ้ยปลอดสารพิษปลอดสารพิษ
เปล่าไม่
นี่หนอนกิน
ก่อนกินแสดงว่าไม่มีพิษนี่น่ากินมากมาลองกัน
ไม่ได้กินนานแล้ว ไม่รู้จัก
เดี๋ยวขวัญกินอะไรก็ตักไปมันตักก่อน
ตักไม่เป็นด้วย
แล้วตัวเองกินอันไหนก็ใส่ไป อ่า
กินเลย
อืม
อร่อยไหม
เดี๋ยวเรียกกำลังเคี้ยวอยู่ ใช่ อร่อย ไปได้ค่ะ อาหารว่างโบราณของเรา
อันนี้เป็นเมนูแรก
เมนูเมนูแรกอาหารคาวยังไม่มา
ใช่
ถือกระดาษชู่ไว้เช็ดมือด้วยไม่ต้องทิ้งถือเอาไว้อะ เดี๋ยวดูเมนูต่อไปแป๊บนึง จะมาสวัสดีอะไรจะนั่งกินไปแล้วจะสวัสดี
เมนู เมนูที่สองแล้ว
เมนูที่สอง
เรา
ผัดไทย
ผัดไทยกุ้ง
ผัดไทยเรือนช้าง
ผัดไทยเรือนช้าง
กุ้งแม่น้ำ
ผ่าดู
อ่ะอ้วนชิม
อ่ะ อ่าชิมไม่ หนูกินไม่ได้เผ็ด
เผ็ดมากเหรอ
ค่ะ กินไม่ได้นะคะ เผ็ด
กินของก่อนกินไอ้นี่ โรตีแกง ก็สั่งข้าวไว้ให้แล้ว
นี่พริกเต็มเต็ม อ่ะ อันนี้คืออะไร
นั่นแหละฉีกใส่มาฉีกใส่ค่ะ
อ่ะ บีบมะนาวกิน
ผัดไทยเรือนช้าง
เอามะนาวไหม
ผัดไทยไข่เรือนช้างไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่เปรี้ยวเลย แค่ขม
โอเค รสชาติดั้งเดิมเปรี้ยวมะขามเปียก
หนู
เปรี้ยวๆหวานๆ
หนูกินไม่ได้เพราะมันเผ็ด <laughs> เฟรนช์ฟรายหนูกินเฟรนช์ฟรายได้
โอเคค่ะ เดี๋ยวเมนูต่อไป
เมนูต่อไป
อ้าวก็อยากรออยู่ มาแล้วค่ะเมนูต่อไป อันนี้ปลา ปลากระพงเรือนช้าง อันนี้แกงเขียวหวานโรตี
อันนี้แกงเขียวหวาน
และโรตีแกงเขียวหวาน
ฮะ
โรตีกินกับแกงเขียวหวานเดี๋ยวจะลองกินดูซิว่าเป็นยังไง
โรตีกับแกงเขียว
แล้วเขากินยังไงล่ะ
ก็ตักไว้แล้วก็กิน
ตักแล้วใส่กินด้วยกันเหรอ แกงเขียวหวานกุ้ง
ว้าว
ว้าว อ่ะลอง
ลอง กินอัน
ร้อน
อร่อย ยังไม่ได้กินเลย
ร้อน
อร่อยค่ะทุกคน
อร่อยอ่ะ
อร่อย
อืมใช่
อันนี้เป็นน้ำมะม่วงกับสาวรสนะคะ เรามาลองชิมปลากันไหม ตักให้หน่อย นี่คือใบอะไรคะ นี่คือใบอะไรคะ
ดอกกล้วยไม้ใบอะไรล่ะ โหด้วยความกรอบใช้ช้อนไม่ได้ค่ะอ่ะ
บอกเราอยู่เดียวกันเคยจะเคยกันที่เคยชวน มาชิม
ลองชิมน้ำดู
อร่อยค่ะ ลองกินกับแกงเขียวหวานดู
รสจัดอยู่ไม่ได้ถ่ายดวงจันทร์เมื่อกี้ไว้ก่อนเรียบร้อยกัน
อ๋อ ของไทยบ้าง
เดี๋ยวรอปลาด้วย ขอโทษแม่น้ำคงคาไม่ว่าจะล่วงเกินด้วยกายวาจาใจหรือการกระทำขอให้โปรดอโหสิกรรมให้ลูกและครอบครัวและบริวารด้วยเถิด
อืม
ขอให้ลูกและครอบครัวสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงกิจการการงานรุ่งเรือง
อืม
มีสติปัญญาในการแก้ไขปัญหาในการเรียนรู้ทุกสิ่งอย่างขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยทั้งลูกและบริวารด้วยเถิดอ่ะ
หนู
อ่ะหนูค่อยๆลงวางนะ
ไม่กล้าอุ้ยโทรศัพท์เอา
เออวางมือเดียวก็ได้เอ้ไปแล้วไปแล้ว
กระทงที่ใหญ่ที่สุด
ไปแล้ว
จะคว่ำไหมเราดูกัน
ไม่คว่ำหรอกแต่ว่ามันจะติดอะสิ <laughs> เรียบร้อยอธิษฐานเรียบร้อยค่ะ
ไม่ติด เรามาดูตอนขึ้นกันดีกว่า
<laughs> ไป
อันนี้ขึ้น
อ่ะมีดันตูดให้ก่อน
<laughs> ไม่กล้าขึ้น
จับโทรศัพท์ดีๆดันตูดแล้วก็
โอ๊ยไม่ได้
เอาเหยียบไปเลยก้าวไปแล้วจับนู่นมือขวาไปจับราวบันไดเลย
ปลาขึ้นไปก่อน
ตอนนี้เรารอเช็คบิลอยู่นะคะกินอิ่มแล้วลอยกระทงเรียบร้อยเตรียมตัวกลับบ้านค่ะ
เสียวมากตอนลงกระทง
<laughs> ลงไปลอยกระทงนะที่มันอยู่สูงกว่าน้ำเยอะมันก็เลยแบบเราเขาทำทางลงแบบไม่มีที่ให้เราเหยียบอะ
ได้แผลเลย
<laughs> ไม่มีที่ให้เราทรงตัวอ้วนก็ตื่นเต้น
หัวใจเต้น
ตื่นเต้นตลอดเวลา
ได้บาดแผล มาหนึ่งบาดแผล
จบ โอเค
โอเค
จบทริปของวันลอยกระทง โดนค่าอาหารไปเจ็ดร้อยกว่าบาท
อร่อยนะถือว่าคุ้ม
ได้กระทงฟรีโอเคเปล่า
โอเค
อร่อยไหม
อร่อยถือว่าคุ้ม
โอเควันนี้เราก็ปิดทริป
ปิดทริป
วันลอยกระทงของเรากลับบ้านนอนพักผ่อนกายา
อร่อย ปวดท้องไปเข้าห้องน้ำ
ปวดท้องกินแล้วก็ถ่ายอ้วนไปบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
วันนี้ลอยกระทงแค่นี้เจอกันทริปหน้าเอ้ย